สวัสดีครับ พบกับรายการจิบกาแฟคุยดาบ โดยเอสุโขทัยนะครับ อ้าววันนี้มี มานี่ก่อนลูก <laughs> มีผู้ช่วยไม่ได้ นี่ชื่อน้องฟูจินะครับ เป็นหนึ่งใน13ตัวในบ้านไปเล่นทางนู้นก่อนลูกไป ครับวันนี้เราก็มาถึง EP ที่13แล้วนะครับ วันนี้ให้ชื่อว่า ดาบอะไรแล้วกันนะครับเพราะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นดาบอะไร เป็นดาบโบราณเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นเล่มที่เก่ามากนะครับ ก่อนเราจะไปคุยเรื่องดาบเนี่ยวันนี้ก็วันที่9ละ ก็เดี๋ยวจะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ไปเที่ยวไปเดินทางนะครับหรือกลับภูมิลำเนาเนี่ยเดินทางโดยปลอดภัย อย่าเมาแล้วขับนะครับมีสติง่วงก็พักนะครับทุกคนที่บ้านรออยู่ ก็ใจเย็นๆนะครับอย่าไปใจร้อนขับรถ ทำอะไรใจเย็นๆไว้นะครับ ก็ EP นี้ก็ออกก่อน สงกรานต์เนาะเดี๋ยวดูว่าสงกรานต์จะมีเวลาจัดสัก EP หนึ่งไหมนะครับ เพราะว่าแอดไปรับงานไว้อยู่ที่นิคมอีสเทิร์นระยอง14 15 16ต้องไปดูลูกน้องทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าว่างไหมถ้าว่างเดี๋ยวจะลองทำให้อีกสัก EP นะครับ ทีนี้เราก็มาคุยเรื่องดาบของเราดีกว่าที่เราจะคุยวันนี้นะครับ อันนี้เป็นดาบที่ ได้มาตอนแรกเนี่ย คนขายบอกว่าเป็นดาบใบ19นิ้วนะครับก็เห็นว่าทรงแปลกๆก็เลยซื้อเข้ามา ตอนแรกเนี่ย จะขายไปอยู่แล้วนะครับมี ลูกค้ามีเพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละทักมาคุยมาเล่นเรื่องดาบอะไรก็มาถาม บ้างว่าเฮ้ยมีดาบเข้ามาใหม่บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ ด้วยนิสัยปกติของพี่อะถ้ามีอะไรเข้ามาก็ส่งให้ดูก็เลยส่งให้เล่มนี้ให้ดูกับเล่ม ไว้ลำพูนหรืออุตรดิตถ์นี่แหละ19นิ้วแต่ว่าเล่มนั้นยังมาไม่ถึงน่าจะมาถึงวันสักเย็นนี้นะครับ ก็ไม่มีใครสนใจก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ส่งให้ใครดูเพราะยังไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับ พอจนดาบมาถึงมือเมื่อวานพอจับแล้วอ้าว ดาบเล่มนี้ขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ พิเศษนิดนึงมีอะไรที่น่าค้นหาผมจะชอบดาบที่แบบ ค่อนข้างลักษณะพิเศษแล้วก็มีอะไรให้ค้นหานะครับ ดาบเล่มนี้ถาม ระดับครูในวงการและหลายท่านท่านก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นดาบทางไหนกันแน่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ มีลักษณะพิเศษนิดนึงนะครับ แต่เป็นดาบเก่าดาบเก่ามากเล่มนี้น่าจะ มีสัก ใกล้ๆ200 ปีหรือ200 ปีกว่าได้นะครับ ก็เดิมทีเลยเนี่ยใบมันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวมาดูทีละอย่างแล้วกันดูภายนอกก่อนเนาะ ก็เราถือว่าเรารีวิวดาบไปในตัวแล้วก็พูดคุยไปด้วยในตัวเลยนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ ตอนซื้อมาตอนแรกเนี่ยคนขายบอกว่าดาบ19 นิ้วผมก็มองว่าเป็นมองไม่ชัดนะครับมาได้มาจาก ร้านพระเครื่องนะครับที่แถวแถวแพร่นะครับ มองครั้งแรกก็เหมือนกระดาษปลายบัวนะครับ แต่ว่ามันเห็นแบบไกลๆมากแต่ว่าใช้ skill ในการดูดาบว่าเอ๊ะดาบเล่มนี้มันไม่น่าจะไม่ธรรมดาละดูจากรูปทรงดูจากลักษณะอะไรแล้วก็เลยลองวัดดวงมานะครับ ฝักนี้เป็นฝักเดิมนะผมเช็คในฝักนี่มีการขึ้นสันตรงนี้ด้วยทั้งสองฝั่งก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ด้ามเนี่ย ของเดิม น่าจะมีบัวหรือว่า มีเงินที่หนามากนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมีการซ้อนร่องไว้ประมาณสัก2 มิลได้เพื่อที่จะใส่ท้ายอยู่นะครับ กับตรงคอก็เหมือนกันตรงคอก็โดนแกะไปนะครับอันนี้ก็น่าจะมีเงินหรือมีอะไร และด้ามนี้ไม่ใช่ด้ามกลมนะครับเป็นด้ามรีนะครับ แต่ผมเนี่ยสันนิษฐานว่าด้ามเนี่ย อาจจะ ทำเข้ามาอีกทีแต่ว่าทำเป็น100 ปีแล้วนะ เพราะอะไรเดี๋ยวไปคุยกันเพราะว่า เดี๋ยวคุยกันแล้วกันว่าเพราะอะไรนะครับ ส่วนฝักเนี่ย น่าจะเป็นฝักเดิมนะครับมีหนังรองมา แต่หนังนี่เก่ามากนะครับผุจนขนาดนี้ละอันนี้เขาของเจ้าของเก่าเอา เทปพันสายไฟพันไว้นะครับเนี่ยหนังเก่ามากจนผุไปละนะครับ แล้วก็หวายก็ไม่เหลือละนะครับก็เลยใช้สายสิญจน์รัดไว้ทีนี้มาดู ใบดาบนะครับ เห็นไหมครับใบดาบ เป็นดาบที่ ทรงที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับ สันเนี่ย ตอนแรกเห็นเนี่ยวัดได้สันนูนประมาณนี้นะครับสันนูนขึ้นสูงอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้มันเริ่มลบไปละนะครับ ผมเห็นดาบครั้งแรกก็เลยเฮ้ยมันแปลกๆเลยนะดูนะครับ แปลกยังไงเดี๋ยวไปตามดูกัน นี่ ลองสังเกตดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ทรงปลายอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนดาบ ภาคกลางน่าจะหลดนะครับ ลองดูในมุมนี้นะครับ คือน่าจะหลดหรือว่า บางท่านเรียก หน้าปลานะปลากดเหรอ ผมไม่นี่ผมจำไม่ได้แล้วไม่ใช่ไม่จำไม่ได้พอดีนึกออกไม่ออกพอดีหน้าปลาหลด <laughs> หน้าปลากด น่าจะหลดหรือว่าหน้าปลาหลดเนี่ยครับคืออาจจะเรียกเสียง เขาเรียกอะไรเรียกเพี้ยนไปหรือว่าตั้งใจเรียกจริงๆให้เหมือนหน้าปลานะครับ อย่างที่นี้น่าจะหลดมันเป็นยังไงน่าจะหลดก็คือว่าเนี่ยคมดาบนะครับกับสันเนี่ยมันมาจะหลดกันตรงนี้เขาก็เลยเรียกน่าจะหลด นะครับจะเป็นดาบที่ เจออยู่ใน ดาบไทยนะครับ เล่มนี้เนี่ย น้ำหนักเยอะถ้าจับอย่างนี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับไม่งามหงายนะครับ ไม่ได้งามหงายแต่ว่าใบเนี่ยหนา ดูสันใบนะครับ ใบหนา ตรง จนถึงปลายใบเลยปลายใบนี่วัดแล้วประมาณ3มิลนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ เนี่ยปลายใบประมาณ3มิลนะครับ วันนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์ดูเห็นของจริงแล้วเอ๊ะมันจะเป็นดาบทางไหนนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ย ผมมองไปที่ ดาบ หรือ ทาง เขาเรียกอะไร หรือทางลาวเหนือนะครับก็คือจะพบเจอแถวหลวงพระบาง แถวหลวงน้ำทาแล้วก็ แพร่น่านนะครับ ก็คือจะพบ ค่อนข้างพบดาบทรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นัก เขาเรียกอะไรนักศึกษาข้อมูลหรือนักค้นคว้าเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้อาจจะจบละแต่ผมมองเนี่ย เฮ้ยมันแปลกๆเห็นไหมครับ มันไม่มีกันอยู่ตรงนี้ ก็เลยต้องเคาะดูกันนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าดาบเป็นดาบทางไหนเนี่ยก็สามารถ พิสูจน์ได้ด้วยกันดาบนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นกันดาบแบบไหนนะครับ ทีนี้วันนี้เราก็เลยมีอุปกรณ์เสริมมานะครับ เป็นค้อน เดี๋ยวมาวัดมิติเดิมก่อนนะครับ มิติเดิมเนี่ยคนขายบอก19แต่ใบดาบประมาณ20นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณ11นิ้วนะครับด้ามเป็นรูปลีๆอย่างนี้นะด้ามไม่กลมนะครับอันนี้คือเขาตั้งใจให้เป็นทำให้เป็นรีอย่างนี้เลยนะครับ กันมันใหญ่มากนะครับ อาจจะไม่ใช่ด้ามเดิมของมันที่ผมสังเกตเพราะว่า กันมันใหญ่จนดันด้ามแตกเยอะมากนะครับด้ามเนี่ยแตกกับ แต่มานานแล้วนะใช้มานานแล้วอาจจะทำเข้ามาใหม่แบบเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยด้ามแตกหมดนะครับ ทีนี้เรามาละ เขาเรียกแล้วเวิร์กช็อปอีกอย่างหนึ่งก็คือในการถอดกันต้องดูก่อนนะครับ ต้องลองดูก่อนดูตรงนี้ก่อนว่ามันหยอดข้างมาไหมถ้าหยอดข้างมาแน่นเนี่ยอย่าไปตอกออกนะครับถ้าตอกออกเนี่ยมีโอกาส กันหักหรือว่าด้ามแตกได้นะครับ สำหรับผมเนี่ย ก็จับหงายคมขึ้นอย่างนี้นะครับค่อยๆจับเลือกผ้าซับก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเคาะไปอย่างนี้ครับ ใจเย็นๆนะครับ เนี่ยเคาะซ้ายเคาะขวาไปนะครับแต่ระวังบาดมือนิดนึงนะครับ ถ้าเคาะไม่ดีเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรอยนะค่อยๆเคาะใจเย็นๆนะครับแต่ถ้ามันแน่นมากก็ต้องใช้วิธีลนไฟนะครับ เคาะมาแค่นี้แล้วเห็นอะไรไหมผมเห็นอ้าวเคาะมาแค่นี้ นี่ครับที่เห็นเป็นรอยสนิมตรงนี้เห็นไหมครับสนิมตรงนี้กันมันอยู่ตรงนี้นะครับ ด้ามอันนี้มันอมใบไป2นิ้ว กลายเป็นว่าดาบเล่มนี้ครับ22นิ้วพอดีเท่ากับ ใบหน้าจรดนะครับ ของอยุธยาเลยแต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบภาคกลางหรือว่าดาบภาคเหนือเพราะผมก็ยังไม่รู้ผมพยายามวิเคราะห์อยู่นะครับ คือความยาวใบเนี่ย22นิ้ว ประมาณ 55-56 เซนนะครับ แล้วก็ นี่สันมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นสนิมเนี่ย ด้ามมันอมเข้าไปผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาจงใจจะให้ด้ามมันอมเข้าไปหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วหลวมแล้วก็ตอกท้ายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือว่าพิเศษนะโอ้กลายเป็นดาบเล่มนี้กลายเป็น22นิ้วนะครับ นี่นะครับ วัดยังไงให้เห็นต้องวัดมุมกลับอย่างนี้ แล้ววัดก็ดึงตลับเมตรให้ถึงปลายใบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็น ได้22นิ้วพอดีนะ เนี่ยครับ22เลขนี้22นะครับอาจจะเห็นกลับหัวนะครับ กลายเป็นว่าดาบเล่มนี้22นิ้วพอดีนะครับ พิเศษละก็คือว่าตรงนี้มันอมเข้าไปในด้ามดาบ พอเราถอดมาอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่า ด้ามดาบนะครับ กับตัวดาบมันไม่รับกันนะครับเพราะว่าด้ามมันตกอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยกันมันจะใหญ่มากจนครับด้ามมันจะตกแล้วก็บ่ามันจะเลยมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าผมต่อเข้าไปเนี่ยมันจะชิดพอดีนะครับถ้าต่อเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับด้ามมันดัน แต่ว่าต้องเคาะด้านนี้ขึ้นนะครับ ต้องเคาะให้มัน เหมือนมันฝืนเข้าไปอ่ะเห็นไหมอันนี้เริ่มเข้าพอดีแล้วนะครับ เนี่ยต่อเข้าไปอย่างนี้เริ่มพอดีแล้วแต่ถ้าตอกออกมาเนี่ยให้มันเสมอกัน เนี่ยด้ามมันจะตกอย่างนี้นะครับ เป็นไปได้ว่าดาบเล่มนี้ชุด fitting เดิมมันไม่ใช่อันนี้อาจจะ มีการทำชุด fitting ใหม่เนี่ยมาเป็น100 ปีละนะครับ จิบกาแฟสักนิดหนึ่ง ทีนี้เราออกมาดูเลยว่าแล้วไฮไลท์มันมีอะไรอีกที่ว่าครูบาอาจารย์บอกไม่เคยเห็นนะครับ ผมขออนุญาตเอาด้ามออกนะ ดูกันนะครับ กันใหญ่มากนะครับ กันเนี่ย อันนี้ให้ดูความหนา กันหนามากอาจจะเป็นดาบที่ใช้รบแบบ เล่มนี้เป็นดาบรบนะครับมีอาจารย์บอกว่าดาบรบผมก็คิดว่าดาบรบเพราะมันบึกบึนมากนะครับ กันหนาประมาณ10กันหนาประมาณ10 มิลนะครับ สันก็ประมาณ9 มิลนะครับสันจะขึ้นนูนๆอย่างนี้นะครับสูงอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้มันอมเข้าไปเยอะสนิมมันเลยกินหายไปเดี๋ยวผมยังไม่ได้ขัดนะครับผมเลยทิ้งไว้ให้ดูเพราะว่าให้เห็นว่าเอ๊ะมันอมไปในนี้ ทีนี้กัน เรามาดูทรงกัน นะครับ แบบนี้ถามใครก็ยังไม่เคยมีใครเห็นนะครับก็คือว่า ข้างบนมีบ่าข้างล่างไม่มี นะครับถ้า ดาบยุคเก่าที่ สมัยก่อนเนี่ยเรานิยมเล่นหากันมากและหายากมาก เขาเรียกว่าการลวดหางหนูก็คือจะไม่มีบ่า ตรงไปอย่างนี้เลยเหมือนอันล่างนะครับแต่เนี่ย มีบ่าข้างบนไม่มีบ่าข้างล่างนะครับ ด้านปลาย อันนี้บางคนก็เรียกเล็บบางคนก็ไม่เรียกเล็บนะครับอันนี้เป็นลักษณะ หนาๆนะครับเป็นอันเรียกทรงริมก็ได้ ถ้าบางคนเขาบอกว่าถ้ากันเล็บมือไอ้กัน เล็บมือตรงนี้มันต้องเสมอกันเหมือนนิ้วมืออย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือทฤษฎีของสองคนหนึ่งแต่นี่มันไม่ใช่นี่เป็นกันกลวยก็คือว่า ข้างบนมันหนาแล้วก็ค่อยๆรีดบางมานะครับ เป็นประมาณนี้อันนี้กันตรงนะ อันนี้จะเป็นกันค่อนข้างตรงแล้วก็เฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะมีพวกกันกระดกอย่างนี้นะครับหรือกันชี้ลงแล้วก็ขึ้นแต่เนี้ยจะเป็นกันตรงแล้วก็ เหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปแล้วก็ปลาย ก็ตัดแบบนี้ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เอาวิเคราะห์ณจุดนี้พอวิเคราะห์ณจุดนี้เนี่ยผมก็ปรึกษาหลายท่านเนี่ยมองไปเป็น ดาบทรงรื้อนะครับดาบช่างรื้อและการสกุลช่างรื้อ แถวลาวเหนือนะครับรื้อนี่มีหลายที่นะครับอันนี้คือรื้อแถวลาวเหนือลงมาทางแพร่ทางน่าน ก็สรุปว่าอาจจะเป็นดาบรื้อละ แต่ด้วยความสงสัยของนักค้นคว้า ก็เลยเดี๋ยวลองขัดใบดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอยากดูลายทบนะครับ ทีนี้ลายทบเราต้องมาคุยก่อนว่าลายทบมันคืออะไรลายทบก็คือสมัยก่อนเนี่ย เขาเอาเหล็ก มาคือเหล็กเขาจะไปถลุงก่อนนะครับมาเป็นก้อน ออกมาเป็นก้อนๆเนี่ย พอได้เป็นก้อนปุ๊บเขาก็จะมาตีเป็นแท่งเป็นแท่งปุ๊บก็ เอามาตีเป็นดาบนะครับก็คือเอาเหล็กที่เป็นแท่งๆหลายๆชิ้นเนี่ยมาประกบการตีกลับไปกลับมาแล้วเรียกตีทบ มันจะสามารถ บ่งบอกลักษณะสกุลช่างได้นะครับ อย่างรอยทบของดาบล้านนาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นระเบียบก็คือว่า เป็นตามความโค้งของดาบนะครับเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆติดกันห่างกันไม่มากประมาณสัก 1-2 มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นรอยทบของดาบลาวเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงๆวิ่งห่างกันเส้นใหญ่กว่าของดาบเมืองนะครับเขาดาบล้านนา แต่ที่เราไม่เคยค่อยได้เห็นเนี่ยคือรอยทบของดาบภาคกลางหรือว่าดาบอยุธยาเพราะอะไรเพราะส่วนมากเกินครึ่งดาบอยุธยา เป็นดาบจมน้ำซึ่งขัดไปก็มองไม่เห็นอะไรละขัดไปก็เสี่ยงที่ทำให้ใบชำรุดเสียหาย หรือว่าดาบที่สมบูรณ์เนี่ยครับ สนิมดำก็ปกคลุมมากละจนมองแทบจะไม่เห็น หรือว่าใบที่สมบูรณ์เนี่ยไม่มีใครเอามาขัดโชว์ให้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นของค่อนข้างราคาแพงก็เลยไม่มีใครกล้าจับที่จะ มาขัดโชว์ให้ เราเลยไม่เห็นลายตีทบของดาบภาคกลางนะครับทีเนี้ยพอมาพูดถึงเล่มนี้ เดี๋ยวให้ดูลายตีทบนะครับ เห็นไหม ลายตีทบเล่มนี้มันจะวิ่งแบบนี้นะครับวิ่งตรงกลางแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดดีนะสังเกตเห็นมันยังมีสนิมเดี๋ยวผมจะลองขัดดูอีกรอบนึงว่า ขัดออกมาแล้วเป็นยังไงให้เพื่อนดูลายตีทบ ผมก็เอาลายตีทบตัวนี้ไปสอบถาม หลายๆท่านแล้วก็ท่านหนึ่งที่ ผมนับถือคิดว่าเป็นผู้ชำนาญนะ ก็ไม่อยากเอ่ยนามเดี๋ยวผิดถูกก็จะไปกระทบถึงท่านนะครับ เขาบอกว่าลายตีทบแบบนี้เป็นลายตีทบของดาบภาคกลางนะครับ ไม่ใช่ลายตีทบของดาบภาคเหนือ ไม่ใช่ลายตีทบของดาบเมืองอันนี้ผมเชื่อเพราะว่าไม่ใช่ลายตีทบของดาบเมืองแล้วก็ไม่ใช่ลายตีทบของดาบลาวอันนี้ผมก็เชื่อเพราะว่าผมค่อนข้างรู้ลายตีทบดาบลาว นะครับลองดูเพื่อนเคยเห็นลายตีทบแบบนี้ไหม ลายตีทบที่เป็นคลื่นๆอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ข้างหลังอันนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าผมไม่ได้ขัดดีนะครับเดี๋ยวลองไปขัดอีกรอบหนึ่ง ก็เลยสงสัยว่าอ้าวดาบอันเนี้ยมันมีกลิ่นอายภาคกลางอยู่แล้วเพราะมันเป็นหน้าจะหลดหรือหน้าปลาหลดเนี่ย แล้วก็สันก็หนามาก ก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วมันเป็นใบภาคกลางไหม นะครับ เป็นใบภาคกลางที่เข้า fitting ใหม่เป็นแบบ ชาวบ้านนะครับอาจจะเป็นแบบเนี้ย ด้ามหวายเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ลาวแบบลื้อแบบล้านนาอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นไปได้ก็เลยทำให้ เป็นหัวข้อ EP ว่าเล่มนี้ดาบอะไรนะครับ ใครมี ความคิดเห็นยังไงช่วย แนะนำมาแล้วกันนะครับถือว่ายังรับฟังผมก็ยังไม่ได้สรุปว่าน่าเป็นดาบอะไรก็ชื่อตอน EP ว่าดาบอะไรแล้วกันนะครับดูนะครับนี่ใบสวยนะเล่มนี้ถือว่าสวยเดี๋ยวจะขัดอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมสนิม อันนี้มีรอยปะทะนะครับเนี่ยมีรอยฟันมานิดหนึ่ง สันหนาอย่างนี้เลยนะครับดูสันหนานะครับ ให้ดูกันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ บ่าก็สูงประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ก็เลยยังคิดไม่ออกว่าจะบูรณะยังไงตอนแรกว่าจะใส่ fitting 3ป้องก็น่าจะเข้ากันสวยอยู่นะครับ แต่ก็ไม่อยากให้มันผิดขนบมากก็เลยเดี๋ยวขอ สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเป็นดาบอะไรลองดูทรงนะครับ เนี่ยถ้าไปเทียบกับในรูปที่เป็นดาบจรดเนี่ย ใกล้เคียงกันมากนะครับความยาวใบ ก็เท่ากัน คือ55เซนนะครับ22นิ้ว นะครับแต่ว่า กัดนี่แหละผมไม่เคยเห็นกันหน้าจรดที่เป็นดาบที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ปกติดาบหน้าจรดมันจะตรงแบบ ตรงเลยแต่อันเนี้ย มีกลิ่นอายตรงแต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนกับจะโค้งนิดนึงนะครับก็เลยยังไม่ได้ฟันธงว่ามันเป็นดาบภาคกลางไหม แต่ลายตีทบดันเป็นลายตีทบภาคกลางครับ เนื้อเหล็ก ประมาณนี้ออกไปทางถ้านั่นเนื้อเหล็กมันออกไปทาง คล้ายๆอุตรดิตถ์มากกว่านะครับเนี่ยเนื้อเหล็กถ้าขัดจะเห็นเงา นั่นอยู่ผมก็ไม่ได้เอาบอกตรงๆผมก็ไม่ได้จับดาบภาคกลางมากนะครับแทบจะไม่ได้จับเลยเพราะส่วนมากที่เห็นก็เป็นใบจมน้ำนะครับ ก็เลยต้องสอบถามผู้เชี่ยวชาญแล้วกันเดี๋ยวจะยาวไป ก็ EP นี้จบด้วย ชื่อตอนแล้วกันว่าดาบอะไรนะครับแต่ดาบเล่มนี้เก่าแน่มี200ปีนะครับ อันนี้ผมเชื่อได้เลยว่า200ปีดูจากลักษณะกันละแล้วก็ใบดาบทรงดาบเนี่ยครับ ก็เป็นดาบที่ ต้องน่าเก็บอีกเล่มหนึ่งนะครับช่วยตอบคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าดาบอะไรนะครับช่วยวิเคราะห์วิจารณ์กันมานิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับจะได้มีกำลังใจทำ ออกมาเรื่อยๆให้รับชมกันสไตล์พูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้หรือมีอะไรก็ทักข้อความมาได้นะครับ ผมก็จะมี เพจ Facebook ชื่อเพื่อนรักดาบนะครับคำว่ารักใช้รอเรือไม่หันอากาศกอไก่นะครับแล้วก็สอสลากาลัน แล้วก็ มีกลุ่ม Facebook ที่ว่าเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับไวๆก็กลุ่มตลาดศาสตรานะครับ แล้วก็ YouTube ก็ เป็นช่องจิบกาแฟ คุยดาบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ช่วย กันเป็นกำลังใจให้หาดาบมาพูดคุยให้รับชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับผม